บางทีเราใส่ถุงมืออยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องใช้มือเปิดเราก็สามารถอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย นี่ เนี่ย ใช้ได้ไหมโอเค ตัวนี้เป็นหมวกรุ่นใหม่ หมวกมูล หน้าจอเนี่ย180เห็นชัดใสกิ้งเลยเนี่ย ตอนนี้เห็นจากตรงนี้เนี่ยเห็นชัดถึงเลย คราวนี้เวลาการใช้งานไฟเนี่ยมีข้อดียังไงอ่ะลองมาดูใกล้ๆเลยลองมาดูใกล้ๆอันดับแรกเนี่ยกดปุ่มนี้ก่อนทีหนึ่งที ไฟก็จะติด ปุ่มตรงนี้จะขึ้นสีแดง เสร็จให้กดปุ่ม ตรงนี้คล้ายๆสัญลักษณ์คล้ายๆ Wi-Fi กดค้าง มันจะขึ้นสีเขียว พอมันขึ้นสีเขียวปุ๊บเนี่ย เซ็นเซอร์เนี่ยระยะมือเนี่ยควรอยู่อย่างนี้ แบมืออย่างนี้ แค่นี้มันก็จะปิด อยากเปิดปุ๊บ เดี๋ยวลองใกล้ๆดู นี่นะ เวลาเปิดปิด นี่ มันจะมีระยะของมันระยะของมัน ปึ๊บ ปึ๊บเพราะบางทีเราใส่ถุงมืออยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องใช้มือเปิดเราก็สามารถอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย นี่ เนี่ย จะได้ไหม2,599 บาท